สวัสดีครับ จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเฮระ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Mount Rainier นะครับ หรือว่าอุทยานแห่งชาติ ภูเขาไฟเรเนียร์นั่นเองนะ เรเนียร์ เรเนียร์ ยังหนาว ตอนนี้ก็กำลังขับนั่งรถไปนะครับ ก็เราตอนนี้เรามีคนขับเป็น American
Yay!
Say your name.
Lawrence.
Okay.
Lawrence, Jennifer Lawrence.
Yeah, Jennifer Lawrence. <laughs>
<laughs>
Jessica Alba.
Jessica Alba, my favorite.
No, oh my God.
<laughs>
No, hold up. I'm Bruno Mars' cousin.
Oh, Bruno Mars.
You?
<laughs>
Me. We look the same, no?
I look the same. Bruno Mars also.
Yeah, no. Yeah, right.
I just put the hat on it.
Fedora.
ไอ้คู่นี้เขา
God damn.
เข้าขากันดีนะฮะ <laughs>
Fire, man. I'm too hot. God damn.
โอเคครับ คลิปนี้น่าจะติดเหลือง เพราะมีเพลงอยู่ วันนี้ก็อากาศดีมากๆเลยนะฮะ ฟ้าใส สามารถมองเห็นยอดเขาได้อย่างชัดเจน แต่เราคงไปไม่ถึงยอดเขานะครับ เพราะว่าสูงมาก อย่างสูง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
I'm the girl I do. Married now. Your dreams came true. Someone like you.
เนี่ยข้างทางก็เป็นหิมะนะเฮ้ยแต่ว่าตอนแรก plan ว่าจะเอาเฮลซ์บลูบอยมากินน้ำแข็งหิมะนะ แต่ดูสีดิเฮ้ยยังสกปรกกินไม่ลงไงงี้ที่นี่มันก็ร้องจังเว้ยเอ้ย <laughs>
You know paradise.
เออพอเริ่มขึ้นมาด้านบนหิมะก็เริ่มขาวขึ้นนะฮะ ถึงช่วงล่างๆนี่ดูสกปรกมาก ยังสวย ท้องฟ้าสวยงามมากๆวันนี้ โอ้โห
We made it. Right here.
นี่ฮะจุดที่เราจะมานะ คือที่ไหนวะเนี่ย What is this place?
Paradise.
Paradise. โอ้ย paradise ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวนะครับ ที่เรียกว่า paradise หรือสวงสวรรค์นั่นเองนะ มี Visit Center นะเอ้ย Visitor Center นะครับ ดูดิ บรรยากาศดีมากนะฮะ นี่มีคนมาเล่นสกีนะ เดี๋ยวลองไปไต่หิมะดูดีกว่านะเฮ้ย ไหนดูดิ เองสกปรกอ่ะ กินไม่ได้แน่นอน เอ้ย จิ้มจิ้มเอ้ยบ้า โอเคครับ คงจะเดินไปดีไหม <laughs> เอาไงดี ยังสวย นี่ลองดูวิวรอบๆนะครับ ก็เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ Mount Rainier เนี่ยเป็น ภูเขาที่สูงที่สุด ภูเขาไฟด้วยนะ อดีตภูเขาไฟนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะ ปะทุทุกเวลานะ เอ้ยมันอันตรายเนี่ย แล้วก็สูงเป็นอันดับที่ 4 นะครับ ในรัฐสูงเป็นอันดับที่ 1 ในรัฐวอชิงตันนะ แต่ว่าสูงเป็นอันดับที่ 4 ในประเทศอเมริกานะครับ ด้วยความสูง 14,441 ฟุต เหนือระดับน้ำทะเลนะครับ ก็ประมาณ 430 กว่าเมตรนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็สูงพอสมควรนะ นี่นะครับ หรือก็คือสูงเป็น 2 เท่าของดอยอินทนนท์กันเลยนะ มีคนพาหมามาเดินเล่นด้วยไม่หนาวอ่ะตัวเอง ไม่มีเสื้อให้หมาด้วย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยนะ โอ้ยสุดยอด paradise สวงสวรรค์ ชั้น 7พี่เดินไปเดือนนะ เห็นเขาเดินกันนะ ไปบ้างดีกว่า ดูนิดนึงนะฮะ เริ่มทำอะไรกันมา มันจะเปียกเท้าวะเนี่ย นี่นะฮะอุปกรณ์มีคนมาเล่นสกีนะ โอเค ลื่นนิดหน่อยนะฮะ I go anyway นะ โอ๊ยโอ๊ย มันลื่นนะต้องระวังนะเฮ้ย เราใครระวังวะเรานี่แหละต้องระวัง ไม่ใช่ท่านผู้ชมนะ น่าจะเป็น spot ที่เขาถ่ายรูปกันนะครับ นี่โอ้ย slippery โอ้โบ โอ้บอย อุ้ยสวยงามผุดผุด นี่นะฮะ น่าเป็น best spot โอ้มีคนไปถึงนู่นเลยนะ ไปไหมไม่ไปอ่ะเหนื่อย แค่นี้พอนะฮะ ไงสโคตราไหมฮะ อย่างสวย ก็นี่เป็นครั้งที่สองนะครับที่ผมได้มาสัมผัสหิมะตัวเป็นๆนะ แต่ว่า ครั้งแรกนี่ผมสัมผัสที่เช็กนะครับ เช็กรีพับลิกนะ ตอนช่วงหน้าหนาวนี่ก็เป็นครั้งที่สองในชีวิตนะครับ ที่ได้มาสัมผัส ที่อเมริกานะ ตอนนั้นที่เคยไป阿拉สก้านะครับก็ นานมากแล้วล่ะ ก็ไม่ได้สัมผัสนะเพราะว่า ไปตอนหน้าร้อนนะครับ July นะก็แต่ว่าก็ อุณหภูมิก็ประมาณ8องศานะครับ ตามพื้นล่างเนี่ยไม่มีหิมะแล้วแต่ว่าด้านบนภูเขาเนี่ยมีหิมะครับ โอเคก็ได้สัมผัสครั้งที่สองในชีวิต เอ้ยดีใจจังเลย กินดีไหมเนี่ยฮะลองดูนะ ไม่เอาดีกว่าสกปรก เฮ้ยแต่ว่าไอเนี่ย นี่ไง <laughs> อุ๊บ oh my gosh เฮ้ยมีหมีด้วยเห็นหมีหนูไหม ตรงส่วนนี้ก็เป็นvisitor service นะครับก็จะมีขายของที่ระลึกนะ ด้านบนนะขี้เกียจเดินไปเหนื่อยแล้ว นี่นะดู ภาพจำลองนะ นี่ฮะ 14,010 นะ 4,040 410พูดไม่ถูกกันนะเวรกรรม เฮ้ยคนนึงเทเลอร์นะฮะ ตัวใหญ่ยักษ์ บิ๊กฟุตนะ ตัวเล็ก ก็เป็นโอกาสครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาเยือนที่นี่นะ ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะ JookNoi Channel ช่องสัพเพเหระเหนื่อย